สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงการทำความสะอาดตัวพัฟฟองน้ำนะคะ แล้วก็พัฟ cushion ต่างๆไปนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดในส่วนของการล้างแปรงละกันว่าปกติเมย์ล้างแปรงยังไงบ้างนะคะ โดยที่แปรงแต่งหน้าของเมย์เนี่ยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เอามาล้างให้ดูกันนะคะ ก็คือเมย์จะแบ่งเป็น2อย่าง อย่างแรกคือแปรงที่ใช้กับ product แบบผง แล้วก็ product ที่แห้งนะคะ ก็คือเหล่าบรรดา eyeshadow แป้งฝุ่น blush on ไฮไลท์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแปรงที่เมย์ใช้กับ product ที่เป็นเนื้อ liquid หรือว่าเนื้อเปียกนะคะ ก็จะเป็นพวกคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้นสำหรับวิธีการล้างเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรไปมากกว่า cushion ที่เมย์ล้างให้ดูเลยนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีอุปกรณ์เพิ่มมาอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลย ไม่รู้ว่าเคยเห็นกันหรือเปล่า อันนี้เมย์ซื้อที่ไดโซน่าจะเป็นถาดที่ไว้ทำโอโคโนมิยากินะคะ หรือว่าเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเอง เดี๋ยวหยิบให้ดู หน้าตาเขาก็จะมาเป็นแบบสองถาดคู่กันแบบนี้ประกบกันมานะคะ อันนี้เมย์เอามา adapt apply เอามาใช้เป็นถาดล้างแปรงเองนะ โดยที่ถาดเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนซี่ๆที่สามารถช่วยในการล้างแปรงของเราได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องถูกับฝ่ามือ แต่เราใช้อันเนี้ยเป็นตัวช่วยขจัดสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ เหมือนตัว ซิกมาที่เป็นถุงมือล้างแปรงอะ feel ประมาณนั้น แต่อันนี้หาซื้อง่ายกว่าและราคาถูกกว่ามาก ทีนี้วิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเราจะผสมน้ำยาล้างแปรงนะคะ กับน้ำเปล่านะคะ โดยที่เมย์จะใช้เป็นตัวของ ETUDE Brush Shower Cleaner ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะเมย์ก็จะใช้น้ำยาผสมอันนี้ในการล้างแปรงที่เป็นเหล่าบรรดาผงๆหรือว่าแปรงที่ใช้กับผลิตภัณฑ์แบบแห้งทั้งหมดนะคะ จุ่มแปรงนะคะ เฉพาะบริเวณช่วงปลายขนแบบนี้ลงในน้ำยา แล้วก็ ถูกับถาด ผ่านน้ำด้วย เป็นขั้นตอนสุดท้าย ประมาณนี้ รีดน้ำออกนะคะ ก็จะได้แปรงที่ สะอาดและทีนี้เราก็จะเอาไปผึ่งทำอย่างนี้กับทุกแปรงเลยนะคะ ที่เป็นแปรงที่ใช้กับผงๆนะนี่ ถ้าเห็นว่าน้ำที่ออกมาใสแล้วก็คือว่ามันสะอาดแล้วนะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการล้างแปรงนะก็คือว่าอย่าให้น้ำนะคะ โดนบริเวณคอแปรงตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีกาวอยู่นะ ต้องให้โดนเฉพาะบริเวณขนนะคะ แล้วก็ ตัวแปรงเนี่ยให้คว่ำลงตลอดแบบนี้นะ อย่าหงายขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำที่อยู่ที่ตัวขนแปรงเนี่ยบางทีมันก็จะไหลย้อนไปโดนโคนแปรงแล้วมันจะไม่สะอาดนะ มันจะหมักหมมได้ แปรงที่ใช้กับผลิตภัณฑ์ลิควิดต่างๆนะคะหรือว่าเวลาที่เมย์อยากจะทำความสะอาดแปรงแบบเดี่ยวๆนะเมย์ก็จะใช้ Blender Cleanser ตัวนี้นะคะในการทำสะอาดเพราะว่าหนึ่งคือมันใช้คือมันเหมือนทำความสะอาดจากสบู่โดยตรงมันจะทำความสะอาดได้ดีกว่าเร็วกว่าแล้วก็ไวกว่านะคะแล้วก็เวลาเราล้างแปรงเดี่ยวๆอะตัวนี้มันจะใช้งานง่ายกว่าตัวนี้ที่จะต้องเอามาผสมตลอดนะคะตัวนี้มัน ไวกว่าเยอะนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ของเมย์ก็คือ ผ่านน้ำ ตัวแปรงนิดนึงนะคะจากนั้นก็ถูไปที่สบู่ขยี้เลย นี่นะคะแปรงที่ได้มันก็จะ สะอาดเลยไม่ดูอีกอันนึงนี่ ถ้า เมย์อยากล้างทำความสะอาดแปรงเดี่ยวๆนะคะโดยที่ไม่ได้ล้างล็อตใหญ่มากๆเนี่ยสบู่แบบนี้มันก็จะสะดวกเหมือนกันก็คือจับผ่านน้ำนะคะแล้วก็ถูที่สบู่แห้งๆเลยแล้วก็ซักด้วยมือแบบนี้ก็ง่ายดีก็ออกอย่างง่ายดายสำหรับบางที eyeshadow ไหนที่มันเป็นสีดำๆเข้มๆมันจะฝังอยู่ที่ขนแปรงค่อนข้างง่ายนะคะสบู่แบบนี้มันก็จะทำความสะอาดได้ดีกว่า สุดท้ายนะคะนี้ด่วนกว่านั้นอีกสำหรับใครที่ใช้แปรง eyeshadow แบบเมย์นะคะคือชอบแต่งตาแล้วก็มีแปรงที่ลงสีหนักๆไว้อย่างเงี้ยหลายอันแล้วอยากจะล้างแล้วใช้เลยนะคะนี่ด่วนกว่าเมื่อกี้อีกนะคะก็เมย์จะมีเป็นตัวนี้เลย NatureRepublic PINE Daily Brush Cleanser นะคะตัวนี้จะเป็น Daily Cleanser ใช้ล้างทำความสะอาดแปรงได้โดยที่ไม่ต้องผ่านน้ำนะคะวิธีใช้ก็คือเมย์จะใช้ทิชชู่แข็งแบบนี้นะคะในการ รองตัวแปรงจากนั้นพ่นลงไปที่ขนแปรงนะคะ ให้ชุ่ม แล้วก็ถูกับทิชชู่ ถูไปถูมากลับด้านไปกลับด้านมาพ่นไปจนกว่ามันจะสะอาด ทำให้การใช้งานต่อครั้งเราง่ายขึ้นนะคะสังเกตว่าอาจจะไม่ได้สะอาดที่สุดหรือจะเช็ดให้มันสะอาดกว่านี้ก็ได้แล้วเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องล้างน้ำไม่ต้องรอให้ขนแปรงมันแห้งนะคะอันนี้ก็ สะอาดได้เหมือนกันหลังจากที่เราล้างแปรงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะไอ้เจ้าถาดที่เมย์ใช้เช็ดทำความสะอาดแปรงเมื่อกี้นะคะเมย์ก็จะใช้ทิชชู่รองแล้วก็เอาแปรงที่ล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยวางพิงกับตัวถาดนะคะมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไหลลงแบบนี้แล้วก็ทำให้แปรงเราแห้งไวแห้งง่ายแล้วก็น้ำไม่ไปกลังอยู่บริเวณคอแปรงแบบนี้นะคะผึ่งให้แห้งนะคะในที่ที่ไม่โดนแดดนะแต่ว่าลมผ่านได้ดีนะคะแค่นี้ก็จะได้ แปรงใหม่เรียบร้อยนะคะ สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะสำหรับวันไหนที่เมย์ล้างแปรงปริมาณค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นตัวแปรงที่ใช้กับ product ผงล้างไม่ยากนะคะ เมย์ก็จะใช้ตัว ETUDE Brush Cleaner ตัวนี้ผสมน้ำนะคะ ในการล้างแปรงเป็นหลัก แต่ถ้าอยากได้การทำความสะอาดที่ดีกว่านั้นนะคะ แล้วก็ล้างพวกแปรงที่ใช้กับเนื้อ liquid หรือรองพื้นที่มันติดค่อนข้างแน่น แล้วก็ทำความสะอาดยากเนี่ย เมย์ก็จะใช้ตัว Blender Cleanser Solid นะคะ หรือว่าวันไหนที่อยากจะล้างแปรงเดี่ยวๆ ตัวนี้ก็จะง่ายกว่า ไม่ต้องผสมน้ำไม่ต้องผสมอะไร แค่เปิดฝามาก็ใช้งานได้เลยนะคะ สุดท้ายถ้าอยากล้างแปรงแบบใช้แปรงเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอาไปผึ่งลมให้แห้ง ไม่ต้องเอาไปใช้กับน้ำนะคะ เมย์ก็จะใช้ตัว NatureRepublic PINE Daily Brush Cleanser นะคะ ตัวนี้ก็ฉีดพ่นที่แปรงแล้วก็เช็ดๆถูๆนะคะ ก็สามารถใช้แปรงต่อได้เลยอย่างสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ หลังจากนั้นนานๆไปแล้วเมย์ค่อยมาทำความสะอาดด้วยเหล่าบรรดา product ก่อนหน้านี้อีกทีก็ได้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเมย์ล้างแปรงยังไง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เมย์ใช้บ้างนะ มีแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็พยายามล้างแปรงให้บ่อยนะคะ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็แยกตามลักษณะการล้างแปรงหรือการใช้งานของเรานะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ใครอยากดูว่าพัฟฟองน้ำแล้วก็พัฟ cushion เนี่ยที่เมย์เคยทำคลิปไว้ล้างยังไงนะคะ แล้วก็มี trick อะไรบ้างก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเมย์ไปล้างแปรงอื่นๆเพิ่มเติมก่อน วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
Love you all the way.